รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรจนาสวัสดี
ผมเด็กชายธนวัฒน์ บุญงาม
ผมเด็กชายพีรวัฒน์ ประกัง
ผมเด็กชายธนรงค์ หลักสกุล
ดิฉันเด็กหญิงปริยา สุนสิริ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/5วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องที่เด็ดน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานนะคะ ใครๆก็รู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะเป็นสิ่งที่อยู่กับห้องครัวมีประสิทธิภาพเป็นอย่างดีในการทำความสะอาดจานชาม สำหรับการทดลองนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าน้ำยาล้างจานจะสามารถนำมาทำการทดลองสนุกๆอะไรได้บ้าง อุปกรณ์มีดังนี้ 1. แก้วน้ำ2ใบ 2. น้ำยาล้างจานใช้ปริมาณเล็กน้อย 3. ช้อน1คัน 4. กระดาษทิชชู่ตัดให้มีขนาดใหญ่กว่าคลิปเสียบกระดาษเล็กน้อย 5. คลิปเสียบกระดาษ 2-3 ตัว วิธีการทดลอง เราจะมาทำการทดลองเลยนะคะ นำแก้วน้ำมาเติมน้ำจนเต็มพอดีนำคลิปเสียบกระดาษค่อยๆวางบนผิวน้ำโดยใช้กระดาษทิชชู่รองก่อน รอประมาณ 10 วินาทีกระดาษทิชชู่จะค่อยๆจมสู่ก้นแก้วสังเกตคลิปเสียบกระดาษจมเช่นเดียวกับกระดาษเช็ดชู่หรือไม่ แล้วเราก็จะเห็นว่า คลิปเสียบกระดาษจะไม่จมไปกับกระดาษทิชชู่นะคะ เสร็จแล้วใช้ช้อนตักน้ำยาล้างจาน ประมาณ1 ใน 4 ช้อนชาหยดลงในแก้วน้ำ เราก็จะเห็นว่าเมื่อหยดน้ำยาล้างจานลงไปแล้วทำไม คลิปเสียบกระดาษถึงจมน้ำไป เราจะมา ฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ จากผลการทดลองจะเห็นว่า เมื่อกระดาษทิชชู่จมลงก้นแก้วแล้ว คลิปเสียบกระดาษยังสามารถลอยอยู่ที่ผิวน้ำได้ ช่างมหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ แต่ในการทดลองครั้งแรกหากรีบวางคลิป พร้อมกระดาษทิชชู่รวดเร็วมากเกินไป คลิปอาจจะจมพร้อมกับกระดาษ
นาโนนาโน
ทำให้การทดลองไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ และหลังจากที่หยดน้ำยาล้างจานลงแก้วที่มีคลิปลอยอยู่ คลิปจะจมทันที โดยปกติแล้ว โมเลกุลของน้ำจะยึดเกาะกันแน่น ทำให้บางครั้งเรามักเห็นน้ำเกาะอยู่รวมกันเป็นหยดๆ โดยแรงแรกๆหนึ่ง ที่ทำให้น้ำยึดเกาะกับ
บีบีมาจับกล้องมาจับกล้อง
แน่นบริเวณผิวน้ำ เรียกว่าแรงตึงผิว
จับกล้องไว้
การยึดเกาะกันแน่นของโมเลกุลของน้ำทำให้คลิปเสียบกระดาษสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้ แต่เมื่อเราหยดน้ำยาล้างจานลงไปแล้ว คลิปเสียบกระดาษที่ลอยอยู่จะจมลงทันที เนื่องจาก น้ำยาล้างจานมีคุณสมบัติเป็นสารลดแรงตึงผิว ทำให้แรงตึงผิวบริเวณผิวน้ำลดน้อยลง เพื่อทำให้เกิดกระบวนการต่างๆง่ายขึ้น เช่น การเกิดฟอง
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปริยาศรีชุมวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรจนา นักเรียน
ผมเด็กชายวัฒกา สวัสดีครับ ผมเด็กชายชานรงค์หลักสกุล